วันจันทร์นะวันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เข้ามาโรงพยาบาล มันก็ทำให้นึกถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนะครับ มันผุดขึ้นในสมองก็เลยอยากจะเล่าเรื่องอะไรต่อมีอะไรสู่ ท่านผู้ฟัง นะฮะที่ที่ฟังคลิปผมอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในในบล็อกที่ผมเขียนไว้แต่ยังไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะไปดูดูไปอ่านต่อก็ได้ว่ามันเป็นอย่างไรตอนนี้เป็นเป็นเป็นการเสริมเฉยๆว่าไอ้ส่วนที่ผมพูดวันนี้นะครับเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของบล็อกที่ผม บล็อก ก็คือ ความประสบประสบ ประสบความสำเร็จในชีวิตเท่ากับอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา สุขภาพ นี่นะฮะแล้วก็ความสุข ตอนนี้ยังเขียนไม่เสร็จนะครับอาจจะจะเสร็จแล้วล่ะบางทีอาจจะเสร็จแล้วเพราะว่าคลิปคลิปบางท่านอาจจะฟังตอนที่ ออกไปนานแล้วเพิ่งจะได้ฟังคลิปนี้อาจจะเสร็จแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์ ของบล็อกผมไว้ใต้ใต้ใต้วิดีโอนี้นะครับอ่ะพูดถึงเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับอโรคยาปรมาลาภาก็เจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้านะครับศาสดาของศาสนาพุทธนะก็บัญญัติว่าการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐอายุเพิ่มมากขึ้นนะบางคนอาจจะสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบปี นะครับเพิ่มขึ้นอายุเพิ่มขึ้นร่างกายก็ สมรรถภาพต่างๆของร่างกายก็จะถดถอยลงนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาเบียดเบียน นะครับบางท่านเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นอะไรโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะสุดยอดเลยผมว่านะนะเป็นคนที่แข็งแรง ทั้งจิตทั้งใจนะฮะไม่ป่วยไม่ไข้ นี่นะครับบางท่านตั้งแต่เกิดจนตายไม่ป่วยนะ นะ ก็คือป่วย ครั้งเดียวตอนที่ เสียชีวิตนั่นแหละคือโรคชราก็คือตามอายุตามวาระตามกายสังขาร ที่มาอาศัยเขาอยู่ตรงนี้ก็คือว่า ถึงเวลา กายสังขารหมดอายุไขก็ ป่วยแล้วก็ตายไปเลยแต่บางคนเนี่ย เอ่อยังไม่ตายเนี่ยนะฮะ <laughs> ยังเจ็บเจ็บป่วยป่วยแล้วมันมีเป็นทุกข์ แล้วพอมาเข้าโรงพยาบาลแล้วมันก็นึกถึงถึงเรื่องนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของความ การประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ที่ผมเขียนไว้ที่ว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือนะฮะเท่ากับ อิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา สุขภาพ แล้วก็ ความสุข เพราะฉะนั้น การที่เราจะประสบความสำเร็จในในในชีวิต ก็คือความสุข เนี่ยผมผมให้ให้ความหมายอย่างนี้ ในในหนทางที่จะไปสู่ความสุขเนี่ยนะครับผมผมแบ่งออกเป็นเป็นย่อยๆออกมาเป็นอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา แล้วก็สุขภาพเนี่ยสามอย่างรวมกัน มันจะเท่ากับความสุขนะฮะ เนาะตอนที่ผมพูดเรื่องสุขภาพร่างกายเพราะได้เห็นคนเจ็บคนป่วยคนไข้แล้วมันมันมันสะท้อน ถึงจิตใจ เราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะฉะนั้นผมทุกทุกวันนะก็คือต้องดูแลสุขภาพร่างกาย สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายเราเราก็ไม่กินเราก็ไม่ดื่ม นะครับ ออกกำลังกายเป็นประจำรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะครับ อาจจะอาศัยหลักห้าอก็ได้นะหลักโภชนะบัญญัติเก้าประการนะครับใครอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆ มากมายเนี่ยผมจะ ทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปอ่านไปศึกษาดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ นะครับไม่มากก็น้อยบางทีอาจจะเป็นการ เน้นย้ำเป็นการย้ำเตือนเตือนความจำบางท่านอาจจะทราบอยู่แล้วรู้อยู่แล้วก็เป็นการ เป็นการสะกิดสะเกาให้สำนึก รู้ขึ้นมาว่าเออเราต้องดูแลสุขภาพแล้วนะนะครับ เราจะปล่อยให้ กิเลสมาครอบงำนะครับไปตามใจเนี่ยขัดใจซะบ้างนะฮะเรื่องของสมองขัดใจสมองซะบ้าง ถ้าเราไม่ขัดใจสมองเนี่ยมันก็จะทำตาม ตามตามสมองมันสั่งนะครับ สมองอยากทำอะไรเออเราก็พลอยคล้อยตามเนี่ยนี่มันก็จะ คุ้นชินกันไป ผมให้ความหมายของคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิต เท่ากับความสุขนี่นะก็คือจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือผมมีความสุข แต่ว่าในส่วนของความสุขเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยสามหลักใหญ่ๆนะครับก็คืออิสรภาพ ทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา แล้วก็สุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีก็คือทั้งรวมทั้งกายและก็ใจด้วยนะครับ มันจะมีบรรยายหมดในในบล็อกนะที่ผมแนบแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ โอเคนะครับ ภารกิจที่เหลือด้วยความราบรื่นครับ สวัสดีครับ